รถเข็นไฟเบอร์เทคพับได้แบรนด์ Holycat มีให้เลือกถึง 3 ขนาด เหมาะสำหรับติดรถยนต์จัดส่งของ เข็นของขึ้นห้างสรรพสินค้า แฮนด์พับเก็บได้ขนย้ายสะดวกประหยัดพื้นที่ โครงสร้างพลาสติกแข็งแรงทนทาน รับแรงกระแทกได้ดี รับน้ำหนักได้จริง มีพื้นกันลื่นเพื่อไม่ให้สินค้าตกลงจากรถเข็น ล้อหน้าหมุนได้ 360 องศา ล้อไม่แตก เข็นเงียบ เก็บเสียงได้
ติดตั้งล้ออิลาสติกสีน้ำเงินไม่ทำให้พื้นเป็นรอย
รุ่นรับน้ำหนัก 200 กิโล ขนาดรถกว้าง 700 มิลลิเมตร ยาว 500 มิลลิเมตร สูง 850 มิลลิเมตร ขนาดล้อ 4 นิ้ว รุ่นรับน้ำหนัก 400 กิโล ขนาดรถกว้าง 900 มิลลิเมตร ยาว 600 มิลลิเมตร สูง 860 มิลลิเมตร ขนาดล้อ 5 นิ้ว รุ่นรับน้ำหนัก 600 กิโล ขนาดรถกว้าง 1,040 มิลลิเมตร ยาว 620 มิลลิเมตร สูง 870 มิลลิเมตร ขนาดล้อ 5 นิ้ว
ติดตั้ง 5 ลูกเพื่อรองรับน้ำหนักได้จริง
สินค้ามีพร้อมส่ง ส่งมอบไว สามารถทำงานได้ต่อเนื่องไม่สะดุด มีอะไหล่พร้อมเปลี่ยน สามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้น ไม่อยากพลาดข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆจากทางเรา สามารถติดตามพวกเราได้ที่ www.holycat.net นะคะ